สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทาง หุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวันนะคะ อียิปต์แล้วก็อินเดียจากอาจารย์เต้ยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้ยที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และเรามาเริ่มกันที่หุ้นรอบเช้านะคะ งวดวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ นิเคเช้านะคะ เด่นสี่รองแปด เม็ดเดียว ห้าสามเก้า เจาะสองตัว สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า แปดเจ็ด แปดสอง หุ้นจีนเช้า เด่นเก้ารองสอง เม็ดเดียว สี่หนึ่งห้า และเจาะสองตัว เก้าแปด เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองห้า สองสาม หุ้นห้างเส็งเช้า เด่นห้ารองหก เม็ดเดียว ห้าหกเจ็ด เจาะสองตัว ห้าเก้า ห้าสาม ห้าสี่ หกเจ็ด หกหนึ่ง หมัดเดียว แปดสี่ ค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นนิเคบ่ายค่ะ เด่นสี่รองเจ็ด เม็ดเดี่ยว หกสามห้า เจาะสองตัว สี่ศูนย์ สี่หก สี่สาม เจ็ดแปด เจ็ดห้า หุ้นจีนบ่าย เด่นห้ารองแปด เม็ดเดี่ยว หนึ่งสามเก้า เจาะสองตัว ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า ห้างเส็งบ่าย เด่นหกรองสี่ เม็ดเดี่ยว แปดสองสาม เจาะสองตัว หกสอง หกห้า หกสาม สี่เก้า และสี่ศูนย์ หมัดเดียว ห้าสอง ค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นหุ้นไทยเย็นค่ะ เด่นแปดรองสี่ เม็ดเดี่ยว สามห้าหก เจาะสองตัว แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า หุ้นไต้หวันเด่นสองรองเก้า เม็ดเดี่ยว สี่หนึ่งแปด เจาะสองตัว สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด เก้าหก เก้าศูนย์ และต่อมานะคะก็เป็นหุ้นเกาหลี เด่นหกรองเจ็ด เม็ดเดี่ยว สองห้าแปด เจาะสองตัว หกสี่ หกเก้า หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม และต่อมานะคะก็เป็นหุ้นสิงคโปร์ค่ะ เด่นเก้ารองสอง เม็ดเดี่ยว เจ็ดแปดหนึ่ง เจาะสองตัว เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด สองห หนึ่งสองห้า หุ้นอินเดียเด่น ห้า รอง สี่ เม็ดเดี่ยว หนึ่งสองแปด เจาะ สอง ตัว ห้าเก้า ห้าสาม ห้าสอง สี่หก สี่แปด หุ้นอียิปต์เด่น แปด รอง หก เม็ดเดี่ยว ห้าสองสาม เจาะ สอง ตัว แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสี่ หกสาม หกสอง หมัดเดียว เจ็ดสี่ ค่ะ แนวทางหุ้นจากอาจารย์เต้ยนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ